เรื่องนายกาละบุตรอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ได้ยินว่านายกาละนั้นเป็นบุตรเศรษฐี ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศรัทธาเช่นนั้น ก็ไม่ปรารถนาจะไปสู่สำนักของพระศาสดาเลย ไม่ปรารถนาจะฟังธรรม ไม่ปรารถนาจะทำการขวนขวายแก่สงฆ์ แม้ถูกบิดาพูดว่าเจ้าอย่าทำอย่างนี้พ่อ ก็ไม่ฟังคำของท่าน ลำดับนั้นบิดาของเขาคิดว่า เจ้ากาละนี้เมื่อถือทิฏฐิเห็นป่านนี้เที่ยวไป จักเป็นผู้มีอเวจีเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ก็เมื่อเรายังเห็นอยู่ บุตรของเราพึงไปสู่นรก ข้อนั้นไม่สมควรแก่เราเลย ก็ขึ้นชื่อว่าคนผู้ไม่เพ่งเล็งเพราะการให้ทรัพย์ ไม่มีในโลกนี้เลย เราจักทำลายทิฏฐิของบุตรนั้นด้วยทรัพย์ เศรษฐีจึงพูดกับนายกาละว่า พ่อเจ้าจงเป็นผู้รักษาอุโบสถ ไปสู่วิหารฟังธรรมแล้วมาเถิด เราจะให้กหาปณะหนึ่งร้อยแก่เจ้า กาละถามว่าจักให้หรือพ่อ เศรษฐีรับว่าจักให้ลูก เขารับปฏิญญาสามครั้งแล้ว เป็นผู้รักษาอุโบสถ ได้ไปสู่วิหารแล้ว แต่กิจด้วยการฟังธรรมของเขาไม่มี เขานอนในที่ตามความสำราญแล้ว ได้ไปบ้านแต่เช้าตรู่ ลำดับนั้น บิดาของเขาพูดว่าบุตรของเราได้เป็นผู้รักษาอุโบสถ ท่านทั้งหลายจงนำข้าวต้มเป็นต้นมาให้เขาเร็ว แล้วก็สั่งคนใช้ให้จัดให้ เขาไม่ยอมทานอาหารโดยพูดว่า เรายังไม่ได้รับกหาปณะ จักไม่บริโภค ลำดับนั้นบิดาของเขาเมื่ออดทนการรบกวนไม่ได้ จึงได้ให้ห่อกหาปณะ นายกาละนั้นต่อรับกหาปณะนั้นไว้ด้วยมือแล้ว จึงบริโภคอาหาร ต่อมาในวันรุ่งขึ้นเศรษฐีส่งเขาไปด้วยพูดว่า พ่อเราจะให้กหาปณะพันหนึ่งแก่เจ้า เจ้ายืนตรงหน้าพระพักตร์ของพระศาสดา เรียนเอาธรรมะให้ได้บทหนึ่งแล้วจึงมา เขาไปวิหารยืนตรงพระพักตร์ของพระศาสดา ได้เป็นผู้ใคร่จะเรียนเอา บทแห่งธรรมบทเดียวเท่านั้นแล้วหนีไป ลำดับนั้นพระศาสดาได้ทรงบันดาลให้เขากำหนดไม่ได้ เขากำหนดบทนั้นไม่ได้จึงได้ยืนฟังแล้วเที่ยว ด้วยคิดว่าจะเรียนบทต่อไป นัยยะว่าชนทั้งหลายเมื่อฟังอยู่ด้วยคิดว่า เราจะเรียนให้ได้ชื่อว่าฟังโดยเคารพ ก็ธรรมดาเมื่อชนทั้งหลายฟังอยู่อย่างนี้ ธรรมย่อมให้โสดาปัตติมรรคเป็นต้น ถึงนายกาละนั้นก็ฟังอยู่ด้วยคิดว่าจะเรียนให้ได้ แม้พระศาสดาก็ทรงบันดาลให้เขากำหนดไม่ได้ เขากำลังยืนฟังอยู่เทียวด้วยคิดว่าจะเรียนต่อไป จึงได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ในวันรุ่งขึ้นเขาไปสู่กรุงสาวัตถี พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขทีเดียว มหาเศรษฐีพอเห็นเขาก็คิดว่า วันนี้เราชอบใจอาการของบุตร แม้นายกาละนั้นก็ได้มีความปริวิตกดังนี้ว่า โอหนอวันนี้บิดาของเรา ไม่พึงให้กหาปณะในที่ใกล้พระศาสดา ขอให้ปกปิดการที่เราเป็นผู้รักษาอุโบสถ เพราะเหตุแห่งกหาปณะไว้เถิด แต่พระศาสดาได้ทรงทราบความที่นายกาละนั้น เป็นผู้รักษาอุโบสถเพราะเหตุแห่งกหาปณะแล้วในวันวาน มหาเศรษฐีให้ถวายข้าวต้ม แก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้ว จึงสั่งให้ให้แม้แก่บุตร นายกาละนั้นเป็นผู้นั่งนิ่งเทียวดื่มข้าวต้มเคี้ยวของคนเคี้ยว บริโภคภัต ในเวลาเสร็จภัตกิจของพระศาสดา มหาเศรษฐีให้บุคคลวางห่อกหาปณะพันหนึ่ง ไว้ตรงหน้าบุตรแล้วพูดว่า ลูกพ่อพูดว่าจักให้กหาปณะพันหนึ่งแก่เจ้า จึงให้เจ้าสมาทานอุโบสถส่งไปวิหาร นี้คือกหาปณะพันหนึ่งของเจ้า นายกาละนั้นเห็นกหาปณะที่บิดาให้เฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดา ละอายอยู่จึงพูดว่า ผมไม่ต้องการด้วยกหาปณะทั้งหลาย แม้ถูกบิดาพูดว่าจงรับเถิดพ่อ ก็ไม่ยอมรับ ลำดับนั้นบิดาของเขาถวายบังคมพระศาสดาแล้ว กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์ชอบใจอาการของบุตร เมื่อพระศาสดาตรัสถามว่าอะไรมหาเศรษฐี จึงกราบทูลว่าในวันก่อนบุตรของข้าพระองค์นี้ อันข้าพระองค์พูดว่าเราจักให้กหาปณะหนึ่งร้อยแก่เจ้า แล้วส่งไปวิหาร ในวันรุ่งขึ้น ยังไม่ได้รับกหาปณะแล้วไม่ปรารถนาจะบริโภค แต่วันนี้เขาไม่ปรารถนากหาปณะแม้ที่ข้าพระองค์ให้ พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นมหาเศรษฐี วันนี้โสดาปัตติผลนั่นแลของบุตรท่าน ประเสริฐแม้กว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ กว่าสมบัติในเทวโลกและพรหมโลก แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า อทัพพยาเอกรัชเชนะสักคัสสะคมเนนวา สัพพะโลกาธิปัจเจนะโสตาปัตติพลังวรัง โสดาปัตติผลประเสริฐกว่าความเป็นเอกราชในแผ่นดิน กว่าการไปสู่สวรรค์และกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง ความว่าโสดาปัตติผลประเสริฐกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ประเสริฐกว่าการถึงสวรรค์หกชั้น ประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง เพราะพระเจ้าจักรพรรดิเทวดามารพรหมเหล่านั้น ยังไม่สามารถพ้นจากอบายภูมิได้เลย ส่วนพระโสดาบันเป็นผู้มีประตูอบายอันปิดแล้ว แม้มีกำลังเพลากว่าพระโสดาบันทั้งหมด ก็ไม่เกิดในภพที่แปด เพราะฉะนั้นโสดาปัตติผลนั่นแลจึงประเสริฐคือสูงสุดแล